ไอ้มอด
เนี่ย
สงกรานต์สิไปหาหม้องเล่นนะเฮาหาหม้องเงียบๆสงบสงบนั่งเล่นแหม
มีโปรแกรมแล้วบ่ว่าสิไปไส
หาเล่นน้ำตกพู้นแหล้วอยู่นี่มันละวุ่นวายคนแตกโคบๆหลายข้อยละบ่อันนั้น
คืออยู่ มันก็ได้การอยู่แล้วไปนี่
ไปบ่
นั่งเล่นเงียบๆสงบสงบนี่นะโอ้ย
แม่นอีสำบายใจดีว่ะไปอยู่บ่พ่อใหญ่ฮิโนะไปนำบ่
โอ้ยอยู่ไสมันก็สงบเบิดนั่นล่ะ คันเมียกูบ่ไปนำนั่น
เมียเจ้าบ่ไปนำ
เออ โอ้ยเป่าได้แนวแก้เลยเว้ย ไปตายแล้ววะ
พ่อให้ถามแหน่
อิหยัง
เมื่อคืนนี่เป็นอีหยังกันที่อีแม่คือพากันเว้ากันเสียงดัง
โอ้ยเราบอกบ่เศร้าแหม กูต้องดูหลายกูใจให้กูก็เบียบคว้ามันซะ ห้องเก็บมาห้องเยอะแยกแยกอยู่นี่สมหนาบ่วะ
โอ้ยอีพ่อยเป็นหยังเจ้าจึงไปเฮ็ดเลาจั่งซั้นอีแม่เลาเป็นแม่หญิงเลาบ่สู้แรงผู้ชาย เจ้าอย่าเฮ็ดอีกจักเทื่อเด้อบัดนี้เด้อ เจ้าจำไว้
ก็ย้อนว่ามันบ่มีแฮงหั่นล่ะมันจะได้ใส่กูบีบแข้งบีบขาให้มันน่ะกูคันเขียวมันวะ มึงบอกมันได้บัดนี้เด้ออย่ามันจมอีกเด้อบัดนี้ มันนี่กูเหยียบก้านคอมันเลยเด้อบัดนี้ ยังสัว
อืมแก้เมื่อยแล้วปะ
โอ้ยมากินจังเนี่ยมันบ่ม่วน ป้าไปร้านคาราโอเกะป้ากูสิเลี้ยงดอกป้า
คาราโอเกะ
เออมาเลี้ยงป้า
เออ สวนดีแท้ๆดอกแนวจังซี่
เอาไปยังบัดนี้
อันทุกข่อยมันไปได้อยู่แล้วย่าเจ้าหะนะ กลับมายามใดอุ้ยให้เป็นฟืนเป็นไฟให้เฟี้ยงๆอยู่ ไปดีแท้ดอกแต่แนวสวนพากันเฮ็ดแท้ดอกพานไปแท้ดอกพูดแล้วเว้า
โอ้ยสวยสิไปซ่าเราเฮ็ดหยัง เราก็เป็นจังซั่นน่ะเมียกูน่ะนะ แล้วบอกกับสร้างเราเนาะนั่นบ่ซั่นน่ะ นั่นตายไปเขาก็อ่านประวัติดีคือเก่าเลยล่ะเสื้อกูนี่ ก็เห็นจะบอกเขาอ่านประวัติน่ะ เมื่อครั้นยังมีชีวิตอยู่ ชั่วมุ้ยพอได้ว่าจะคนเลยล่ะ
โอ้ยพ่อใหญ่ฮิโนมื้ออื่นข้อยก็สิได้นั่งรถทางไกลอีกแล้ว
มาสิไปใช้แล้วเนี่ย
ผู้หนาอุบลพุ่น
นาไปเห็นยัง
แต่งงานหลานชาย
โอ้ หลานชายเจ้าเมีย
เออ
หัวหมู <laughs> ไม่ได้สุดกับมันตายยังหมองเดียวกันเบิดเนาะอันผู้ชายเนาะ <laughs> แต่เมียวะติ
โอ้ยเจ้าอย่าว่าเด้อได้เมียน่ะมันดีแล้วมันมีคู่คิด
โอ้ยหน่อเจ๊จง ก็จะบอกเจ้าฟังเด้อ
อืม
ตั้งแต่ข่อยได้เมียมาเนี่ย มีแต่เมียข่อยได้คิดอั่นข่อยบ่ได้คิดจักเทื่อ
มีแต่เมียเจ้าคิด
เออ
เอาหาเอ้ย
ข่อยบ่ได้คิดจักเทื่อมีแต่มันได้คิด
กระสันตัว
โอ้ยมันจะคู่คิดตายมันยังเนาะ โอ้ยจะเป็นโรครู้ไหมไม่ไม่มีอะไร มันขี้ข้านควรละ
พ่อใหญ่ฮิโน่
ยัง
เจ้าเห็นพ่อใหญ่เหี่ยวบ่
ไม่จักแล้วเนาะจะมาถามน้ำข่อยให้ยัง
โอ้ย
ทำหาเราให้ยังเอาเนี่ย
ข่อยใส่เราไปซื้อของจะมันไปตั้งว่าบักโดนแล้วใส่บ่ดำบ่แดงเลยเนี่ยบักห่ามันนี่
เอา โอ้ยเนาะ หาบอกไปแต่น้องเนาะ เจ้าของเอ้ย มูเจ้ากอายุหลายพอแห้งล่ะเจ้าสิไปนำหากันให้ยังสิไปนำปล่อยน้ำดากันให้ยังกะสร้างเราไปยังกว่านี้ไหม ไปหาดาลูกดาผัวเจ้านี่
เอา หน้าลูกหน้าผัวกับความสุขของข่อยได้ล่ะ
ความสุขของเจ้า
เออ ไปใส่วะ มึงเด้อ เห็นหนามึงนี่ละ
โอ้ย
เปล่ายกหันเป็นหยัง
ข้อย อุกอั่งอยู่เด้พี่
สิอุกอังหยัง
ปีใหม่แล้วก็แล้วสงกรานต์แล้วก็แล้วทันได้มีเงินเก็บจักเทื่ออยู่
โอ้ยก็เบิ่งในแต่ละมื้อส่วนตายแต่กูกินเหล้า
เฮ้ย จะเป็นนำเรากินเหล้านี่บ่รึจั่งบ่มีเงินเก็บฮึ
กูก็สิว่าจั่งซั้นล่ะ
โอ้ยสุขภาพกันตั้งเป้าหมายได้แม่ นั่นบ่ล่ะ ก็ยังสู้มักกินเรานี่สู้หูจักว่าว่าขวดเรานี่ขวดนึงขวดเท่าไหร่เอา ขวดละบาทพอได้หั่นหูจักบ่ คันสู้กินพันขวดสู้ก็สิมีเงินพันบาท
ว่า
คันสู้กินหมื่นขวดสู้ก็สิมีเงินหมื่นบาท
แม่
แม่น
น
หูจักบ่บาทนี่ เฝ้ากินให้มันครบแสนขวดหั่นไปยัง ตั้งเป้าไว้สั่นตัว สู้สิบ่จมว่าเจ้าของบ่มีเงินใช้อยู่หั่นบ่ มื้อนี้ซื้อกินจักขวดแล้ว
สอง
เว้ยสองขวดนึงว่านี่แหมไปเอามาอีกไปเอามาอีก เอาน้ำแข็งมานำเด้อไปไปคำซ่ากูว่างนี่ไปไว้
สอง
โอ้เขาแซ่บหรอวะบ่ได้ซื้อมาเนี่ย
อีพอ
หืม
ข่อยสิไปธนาคารเจ้าสิไปนำข่อยอยู่บ่
โอ้ยบ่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 แม่นอกจากน้ำมันหลายปด เรื่องย่านเปียกเรื่อง งานกูก็หลายไหมมึงไปรถไป
เออข้าสั่นข่อยสิไปเด้อสะ
เออไปแล้วก็ไปกดเงินมานำเนี่ย เด้อ
คันเจ้าสิให้ข่อยกดเงินให้เจ้า เจ้าก็เซ็นอันใบมอบอำนาจให้ข่อยนำแหน่เด้อ
อ๋อไปมอบอำนาจยังมึงก็บ่ได้หาแมงกูน่ะ
สิไปถามนำอีแม่จั่งใดบัญชีเจ้าก็เจ้าตัวเป็นผู้มีอำนาจแหม
เอา กูจะมีอำนาจอยู่วะ โอ้ กูยังมีอำนาจอยู่ตัวนี่
เหี่ยวเจ้าเบิ่งดูนี่ อีแดงกับเอกมันขึ้นมาหากันอีกแล้วเนี่ยปากันสามเทื่อที่เทื่อก็ยังบ่บ่มกันขึ้นมาหากันอีกแล้วเฮ้ย จะสั่งมาบอกกันนี่
โอ้ย เจ้าไปยุ่งอิหยังเรื่องของเขาเดี๋ยวนี้
โอ้ย มันก็เป็นตาสั่งคักเนาะ
เพิ่นก็สิบ่มีหมู่หั่นล่ะยายแดงก็ได้ อยู่ผู้เดียวเด้
อืม
แม่นบ่ซั่นผัวขึ้นมาหาก็ดีแล้วตัว จะได้ช่วยกันทำมาหากินเนาะหาเงินหาทองล่ะบาดนี้
โอ้ยคนผู้เก่ามันก็เป็นคือเก่าหั่นล่ะบักอันนี้หั่นแหละเฮ้ย
โอ้ยเจ้าของเอ้ย อันเรื่องเทบ้านนั่นก็ฮู้จักให้มันหน่อยลงแน่เรื่องของผู้อื่นนั่นที่สิไปเว้าเรื่องของผู้นั้นผู้นี้ดูหลาย แนวบ่ได้ค่าแรงนั่น
แนวบ่ได้ค่าแรง
เออ งานฟรีบ่มีเงินให้เจ้าก็ยังเฮ็ดอยู่เนาะ เงินมันหลาย เอา มานอนอย่างเงี้ยบัดนี้
โอ้เมื่อยไอ้นี่
เป็ดหยังมาจังจังเมื่อยมึงบ่ได้ไทยเลี้ยวไทยหยังลง อันเพจต้องหยังนำเขาบ่
บัวเศร้าเฮ็ดแล้วข่อย
เอาคือสิเซาเฮ็ดนี่วางซั่น
พ่อแม่เฮ็ดไปจังได๋ก็ซ้ำเก่าคนติดตามก็ซ้ำเก่า เฮ็ดตามเขาบอกเขาสอนทุกอย่างทุกแนวเหรอดิก็คือเก่า
โอ้ยค่อยๆแก้ไขไปแล้วเว้ย
โอ้
ศึกษาไปนำเหมือนตัว
โอ้สุดแต่สิแก่แล้วบ่เอ้ยเศร้าแล้ว
แต่ผู้อื่นเขาเจ้าก็เฮ็ดคือกันเขาเจ้าก็ยังบ่ได้ท้อคือมึงเนาะ
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าบ่ลุกขึ้นสู้อีกแล้วข่อย
โอ้ย กูโยกมึงฟังเด้อ
อืม
แต่หามันบ่มีแขนมีขาแท้ๆมันก็ยังลุกขึ้นสู้เนาะ ภาษาหยังซ้ำนี่ ภาษาเฮ็ดคลิปซื่อ เบิ่งหำเป็นตัวอย่างได้แหม ขนาดแขนขามันบ่มีมันก็ยังมีมานะเนาะ เอา มานอนอย่างเงี้ยบัดนี้
โอ้เมื่อยไอ้นี่
เป็ดหยังมากจังจังเมื่อยมึงบ่ได้ไทยเลี้ยวไทยหยังลง อันเพจต้องหยังนะพอบ่
บัวเศร้าเฮ็ดแล้วข่อย
เอาคือสิเศร้าเฮ็ดที่วางสั่น
พ่อแม่เฮ็ดไปจังได๋ก็ซ้ำเก่าคนติดตามก็ซ้ำเก่า เฮ็ดนำเขาบอกเขาสอนทุกอย่างทุกแนวเหรอดิก็คือเก่าโอ้
โอ้ยค่อยๆแก้ไขไปแล้วเว้ย ศึกษาไปนำเหมือนตัว
โอ้สุดแต่สิแก้แล้วบ่เอ้ย
แต่ผู้อื่นเขาเจ้าก็เฮ็ดคือกันเขาเจ้าก็ยังบ่ได้ท้อคือมึงเนาะ
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าบ่ลุกขึ้นสู้อีกแล้วข่อย
โอ้ย กูโยกมึงฟังเด้อ
อืม
แต่หามันบ่มีแขนมีขาแท้ๆมันก็ยังลุกขึ้นสู่เนาะ ภาษาหยังซ้ำนี่ ภาษาเฮ็ดคลิปซื่อ เบิ่งหำเป็นตัวอย่างได้แหม ขนาดแขนขามันบ่มีมันก็ยังมีมานะเนาะ
โอ้ สั่งเว้ย
เอายังเอ๊ะบัดนี้ ฮะ
เข้าไปในบ้านข้าวเดียวแหมบ่พื้นเขาแตกสวดๆอยู่
โอ้ยแต่บ้านก็ธรรมดานั่นล่ะ แต่มึงก็ยังเข้าพื้นเขาบ่แม่นบ่
ก็แม่นอยู่
เดี๋ยวสั่น อ้วนเอ้ย อันเรื่องไทยบ้านอันเรื่องน้ำผู้อื่นหั่นมึงอย่าไปยุ่งกับเขาหลาย อันนี้บ่ได้ค่าแรงนั่น เดี๋ยวคนนั้นเดี๋ยวคนนั้นก็ได้คนนี้เดี๋ยวคนนี้ก็ได้คนนั้นมึงก็อย่าไปได้น้ำเขาไหม
มันสิเป็นอีหยังดูดีนะ บ่พื้นคนบ่ได้เสียภาษีได้อล่ะ
เอ้า มื้อเช้านี่ข่อยมาหาเจ้าคือบ่เห็นไปไส
โอ้ยพาลูกพาเมียไปหาเที่ยวทางไหนพุ่นละแถวน้ำหางน้ำหยังพุ่นละ
เว้ยวันหยุดเพิ่นพาลูกพาเต้าไปหาเที่ยวเนาะคักเถอะ
แต่จะไปแต่เจ้าของผู้เดียวกับมันยากนี่แหละ
เอ้าเป็นหยังคือสิไปผู้เดียวบ่ได้
อ๋อ ก็เงินอยู่น้ำเขาบดเนาะสร้างบ่ได้เจ้านี่
เงินอยู่นำเขาเบิด
เออ
เว้ย
เขาสิให้ข้อยไปยังไง
เว้ย ตายซะสันซั่วหลาย
ไอ้ไอ้เบิ้ง เอ็ด โอ้ย เป็นไดหมู่ข่อย มีได้เมียผู้บักงามนึง เออ มันเฮ็ดงานเงินเดือนหมื่นสองหมื่นหมู่เด้เมียมันน่ะโอ้ยจะเป็นโชคดีคักว่าหมู่ข่อยว่า
โอ้ยโมหาสวย
เอา
ผัวที่โชคดีนั่น มันบ่ได้หมายความว่าได้อันผัวที่ได้เมียสวยเมียงาม ผัวที่โชคดีก็คือ ผัวที่ได้เมียบ่จมบ่ดานั่นนะ
นั่นแล้ว
ได้มาแล้วสิมาแว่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 อยู่หั่นเว้ยไผสิว่าเจ้าของโชคดีจักเทื่อ บ่ทันโดนดอกเสื้อกูนี่ น้องหำ ครับ โอ้ยายนี่แหม ลูกหลานจากวัดเกิดให้อายุเก้าสิบแปดปี ฟ้าดคือยืนแต่วะ
โอ้ยอย่าสิปานนั้นทอน
คักเนาะ
เอาจักแปดสิบนี่ก็พอแห้งแล้วจะสิไปอยากอายุยืนหลาย
จังซั่นดอกติ
เออ
ตัวอยากอายุฮอดแปดสิบปีบ่
แม่น
กินเหล้าอยู่บ่
บ่กิน
เบียร์เนี่ยกินบ่
บ่กิน
สูบยาบ่
บ่
ไปหาเที่ยวนำเด็กเล็กน้อยบ่
อืมบ่เคยไป
โอ้ยคันซั่นมึงสิไปอยู่หยังโดดแท้ บ่ได้ประโยชน์เว้ยตายซะกูว่านั่น โอ้เป็นตาแซ่บทำไมก๋วยเตี๋ยว โอ้ยสุดยอดเลย
อันนี้ผักพ่อใหญ่
เออจังซี่ได้ไหมได้การบ่านี่ล่างกับบ่หำ
ผักนี่ล้างแล้วแต่ว่าหำมือแลงพู้นแหล้วจั่งสิได้ล้าง
อืม เอา
อีพ่อข้อยถามเจ้าแหน่
ยัง
อีแม่ฮ้ายเจ้าเป้งๆอยู่เป็นหยังเจ้าคือบ่ฮ้ายคืนเจ้าคือใจดีแท้
โอ้ยจักกูสิว่าจังไดเนาะ มึงบ่ได้อ่านบ่ ตำราพิชัยสงครามนั่น
อิหยัง
เอาก็รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนั่น กูสิบ่รบในสงครามที่กูบ่มีวันชนะเด็ดขาดมึงจำไว้โลด
นั่นแหล้ว
ว้ยเป็นจังได๋หมอลำบ้านเฮาม่วนอยู่บ่
โอ้ยคักอยู่เด้
ฮะ บุญบ้านเนาะ
อือแต่ว่าหันโอ้ยบ่ปานใดเว้ยเมียหน่อยก็ไม่ใหญ่เลยตีกันอยู่หน้าห้านแหม่
เอาแม่หน่อยก็ไม่ไงได้ตีได้ตีกัน
เออ
แม่มึงมาดิอันแล้วไปหาเห็ดตัวเทียบมาเขาเขาก็น้ำทันเขาก็ไล่หยุมตากันตัว
แต่ว่าเจ้าก็ดีเนาะ แต่พัดของหูจักกันกับเจ้านี่ก็บ่เคยได้ยินจ้าเทื่อว่าเจ้าสิมีกอกๆแกกๆมีเมียน้อยนำเขาหั่นแหม
โอ้ยมันมีบ่ได้ดอกเจ้ข้องเอ้ย คือแบบชาวบ้านน่ะมันเมื่อยมันขี้ข้านถึงค่ากฎค่าเกณฑ์น้ำค่าขอตกลงน้ำข่อยยากข่อยเลยบ่มีดอก
หื กฎเกณฑ์อีหยังบาดนี่
เอ้าเมียข่อยว่านั่นคันข่อยไปมีแม่น้อยหัน คันข่อยเฮ็ดกับเขาจักเทื่อข่อยก็ต้องกลับไปเฮ็ดอยู่บ้านนี่ตอนนั้นตอนนั้น
เออ
เออข่อยข่อยไปเฮ็ดกับเขาท่าใดกลับมาบ้านข่อยก็ต้องไปเฮ็ดกับเขาท่านั้นคือเก่า
เออ
เออแต่บักเทื่อมาน่ะบ่มีแม่มันน่ะยากยุ่งยากโพดเป็นตาเมื่อยครับ ตั้งแต่เมื่อนั้นเป็นต้นมากะข่อยกะ อ่าอยู่จังซี่แล้วล่ะ โอ้ตัดแล้วว่าหันเง่าอีกล่ะ
โอ้
ข้าวเดียวเว้ย
ตัดถึงหมองถึงที่ตัวนี้
มาได้ตัดผม
โอ้ เอาเอา
เพิ่นบอกเอาสั้นๆโลดว่าซั่น
เอานี่เขาฝากช่องไม่เจ้า
โอ้ยไม่ยังเนาะ
ช่องบุญช่องทำบุญนั่นละ
เฮ็ดแต่บุญนี่เดี๋ยวนี้ช่วงนี้
ห่วยบ่ว่าแล้ว
เจ้าของผู้ใดเป็นของผู้ใด
บ้านนั่นบ้านนี่เนาะนาบุญเนาะ
บุญหลายคัก
เอาละเมียเจ้าไปใส่นี่
ห่วย ผิดกันที่ว่าหันเถียงมามาปะนักไปไสบ่เพราะมันไปตลาดมันบ่
เอา โอ้ยผิดกันอีกแล้ว
ผีเขาผีออกจังวะจะไปซ่ามันเถอะพยามัน
เออเจ้าคิดได้จังสั้นก็ดีแล้วพ่อใหญ่ฮิโนเอ้ยผัวเมียอยู่น้ำกันนั่นมันผิดมันเถียงกันมันก็เป็นบทพิสูจน์ของชีวิต
มาสันทอ
เออเจ้าก็ไม่ต้องไปคิดอีหยังหลาย
เออ
ต่อไปนี่บ่ว่าสิผิดกันเรื่องน้อยเรื่องใหญ่ให้เจ้าท่องไว้เด้อ
อิหยังล่ะ
เมียบ่ผิด
นั่นแล้ว เมียบ่ผิด
เออ
อือ
ท่องไว้โลดเจ้าเมียบ่ผิด
เอออยู่เฮือนอยู่บ่ อันไปอันสั่งตำบักหุ่งเอาอันบ่เผ็ดเด้อเอาตำธรรมดา
เอาย่ำมากินน้ำเนี่ยย่ำเลย
เออ แล้วก็เอายำเอายำหมูยอก็ได้ แล้วก็เอาเอาข้าวข้าวเหนียว
เออเออ
ข้าวเหนียวเข้ามานำเออ เออเออเดี๋ยวสิโอนจ่ายให้เขาดอก เออเออ มาส่งเพิ่นพ่อใหญ่ฮิโนเด้อ เออเออโอเคโอเค
รู้แล้วมันเข้าใจยังบ่เนี่ย
เข้าใจ
สมบอกกันจังเลยว่ากูฟังบ่รู้เรื่องนั้นกูเลย
มันสิไปยากหยัง
บ่ได้เปลี่ยนแปลงแปลงอยู่เว้ย กูไทยแม่นบอกว่าหั่น
แม่น
เอิ้นพ่อเอิ้นจังได
อีโพ
เอิ้นแม่เด้
กับอีเบะ
คันผู้บ่าวเด้
ผู้บ่าวส่ำน้อย
คันเฒ่ากว่านั้น
บักอาย
โอ้ คันเอิ้นผัวเด้สั่น
ปอบ
คุณป้าไปขอได้แก้เงี้ยเป็นที่โน่น
โอ้ย ดีเดดีเดนั่งอยู่นี่อ้าวบุญจังไหนคือมานั่งเฉยอยู่ใส่ละเราอยาปลาปิ้ง
เออ
ก็แล้วอยู่ในห้างผลจะได้ขั้วผลไปหาเบิ่งเด้อ
อ้าวเจไปหาเอาจังไหนก็ต้องมาตั้งไว้ถ้าต้อนรับหมู่สิตัวเนาะ
เออ
เออบ่ต้องเกรงใจดอกกันเองรอดเอามาตั้งก็เอามาตั้งได้อยู่แต่ว่าหันไปกินน้ำบ่ได้
เอา เป็นจังไหนคือกินบ่ได้เมียบ่ให้กินซั่นบ่
ก็ให้กินอยู่ แต่ว่านั่นกินแล้วก็ต้องเฮ็ดการบ้านให้มันได้ว่าซั่น
กินแล้วเฮ็ดการบ้าน
เออ กันเจ้ากันเจ้ากินเหล้าขวดนึงเจ้าก็ต้องเฮ็ดการบ้านให้ได้เทื่อนึงว่าซั่น
ขวดหนึงเฮ็ดการบ้านเทื่อนึง
เออ
เอา แค่สองขวดเด้สัตว์
ก็สองเทื่ออันแล้ว
สองขวดกับสองเทื่อ
เออ
โอ้ย
จะว่าข่อยหันมาดูแลสุขภาพเจ้าของเดี๋ยวดิ
โอ้ยเฉพาะพนังเสืออยู่เนาะฟังเข้าไปหาอยู่ตู้เย็นแมันบ่
เออหันละจะได้หันละ
สามขวดถึงสามเที่ยแล้ว